สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้างเพจ Facebook นะครับผม อ่า เพื่อความจริงใจ ผมก็จะถ่ายแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทำตามกันไปด้วยกันได้เลย ขั้นแรกนะครับผมก็เข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับ ต่อมาก็กดคลิกตรงจุดนี้นะครับผม เมื่อคลิกแล้วก็เข้าไปที่เพจนะฮะ จริงๆมันก็แค่นี้เองนะครับผม เสร็จละ แต่ว่าไม่เป็นไรผมจะทำให้โชว์ดูเองนะฮะ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลย ชื่อเพจนะครับผม ก็อะไรดีล่ะ ถ้าคุณอยากเปิดร้านข้าวมันไก่ก็อ่ะ ข้าวมัน เอาเป็นผิด ข้าวมันไก่รัสเซีย โอเค หมวดหมู่ หมวดหมู่ก็อ่ะ ร้านอาหาร มันไม่เลย ไปร้านเสริมสวยแทน คำอธิบายเหรอ ก็อ่ะ ตามนี้แล้วกัน อร่อยให้หก สกปรกให้สิบ ก็กดที่สร้างเพจนะครับผม จริงๆมันเสร็จแล้วนะครับ <laughs> กดสร้างเพจ รอแป๊บหนึ่ง อ่า ก็อันนี้ถ้ามีเว็บไซต์แล้วก็ใส่ไปก็ได้นะครับผม อันนี้เรา อ่า เราไปกรอกทีหลังได้นะฮะ ชั่วโมงก็อ่ะ เปิดตลอดเวลา ถัดไปก่อน เนี่ย เพิ่มรูปโปรไฟล์ เพิ่ม เพิ่มรูปหน้าปกก็กดได้เลย ถัดไป มี WhatsApp ก็เชื่อมต่อได้อ่ะ ข้าม ถ้ามีเพื่อนก็เชิญเพื่อนได้นะครับผม ก็ถัดไป เรียบร้อย ที่นี้เองนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม วิธีการสร้างเพจ อ่ะ เนี่ยคุณก็จัดการของคุณได้เลยครับผม ใส่หน้าปก ใส่ภาพ ใส่อะไร แค่นี้เองนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ